ก็สวัสดีครับ พบกับ Kokomelon เมลอนเลยกันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ เรามาเจอกันในตัวของ Meta Editor นะครับ ก็คือ EA การเขียน EA ในการเทรดคู่เงินหรือที่เขาเรียกว่า Forex นะครับ EP ที่ 2 แล้วนะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวนะ เราจะทำในส่วนของ EA อะไรกันนะครับ ก็ EA ง่ายๆเลยวันนี้ EA Moving Average 2 เส้นตัดกันนะครับ แล้วก็ อย่างนี้เดี๋ยวผมอธิบาย Moving Average ก่อนนะครับ อันดับแรก Moving Average นะครับ จะเป็น Indicator ที่เป็นเทรนอยู่ตรงนี้นะ ก็มันจะเป็นการเอาเส้นมา เอาค่ามาเฉลี่ยกัน แล้วก็ทำเป็นเส้นขึ้นมานะครับอ่ะสมมติว่าเราเลือกใช้ moving average นะครับ อันนี้ผมเลือกมา 2 เส้นนะ เส้นแดงกับเส้นสีอะไรนะ สีเขียวนะครับ การจะเลือกใช้เราคลิกปุ๊บนะครับ ก็เลือกเป็น ว่าเราจะเอากี่แท่งมาเฉลี่ยนะครับ แล้วก็ ในการคำนวณเนี่ย ใช้สูตรอะไรในการคำนวณนะครับ simple exponential smooth linear ก็จะมีสูตรของมันแต่ส่วนใหญ่ก็ใช้ simple นะครับ ก็อยู่ที่ใครจะ back test แล้วเลือกใช้ method แบบไหนเนาะ ในส่วนของราคาเราจะใช้ในส่วนของโค้ดนะครับ ก็สามารถเลือกอันอื่นได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เราก็ใส่สี ทีนี้ของผมเนี่ย ผมใส่มี 14 นะครับ ที่ผมดูนะ อันนี้เป็นของ ทองนะครับ ราคาทองต่อ USD นะครับ ก็ไป new high แล้วนะครับสำหรับทองคำไม่เป็นไร ทีนี้ ผมจะเขียน EA ประมาณว่าถ้ามันตัดลงเนี่ยให้ sell ตัดขึ้นให้ buy นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ เอาไปลองกันนะครับ หลังจากที่เราเขียน EA นะ stop ก่อน EA EP ก่อนหน้านะครับ กด F4 Meta Editor โอเค ทีนี้เราก็สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ เฮ้ย เขียนชื่อแป๊บหนึ่งครับ ไม่ได้เขียนชื่อ moving <coughs> average นะครับ เวอร์ชัน 1.mq4 ต้องมี mq4 ด้วยเนาะ enter ยาวๆครับ โอเค ทีนี้ ก่อนอื่นที่เราจะเขียน moving average นะครับ ผมอธิบายไว้นะฟังก์ชันคืออะไรนะครับ ก็การจะใช้ moving average เนี่ย เราจะต้องไปเลือกใช้ เดี๋ยวนะ ผมขอ reference แป๊บหนึ่ง ในฟังก์ชันในส่วนของ IMA นะครับ IMA มันย่อมาจากอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันแต่ M นี่น่าจะ moving แล้ว A ก็น่าจะ average นะครับ ก็ เมื่อเราเปิดตัวนี้มาให้พิมพ์คำว่า IMA นะครับ มันก็จะบอกว่าฟังก์ชัน IMA เนี่ย เราสามารถเลือกได้ในการใส่ค่าอะไรบ้างนะครับ โดยการใช้เลือกตัวนี้ออกมานะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะสร้างตัวแปรเพื่อมาเก็บค่า moving average ของเส้นที่เราต้องการนะครับ ก็จะมียกอย่างเช่น ถ้ามีการระบุเนี่ย ถ้าเราใส่ symbol หรือมันจะใส่เป็นช่องนะครับ ช่องที่ 1 ค่าที่ 1 เนี่ย new นี่คือ เลือก คู่เงินนะครับ คู่เงินไหน อันนี้อะไรวะ time frame ให้ใช้ time frame อะไร ถ้าเราใส่0มันก็จะใช้ time frame ที่เราเอา EA ไปรัน 3 นี่ period ใช้กี่แท่งในการคำนวณนะครับ อันนี้ shift แล้วก็ใช้ให้มัน shift แท่งไหมนะครับ แล้วก็เป็น method แบบอะไรนะครับ แล้วก็ ใช้คำนวณ price อะไร แล้วก็อันนี้อะไรวะ อันนี้จะเป็นให้เป็นค่าของแท่งที่เท่าไหร่นะครับ <coughs> โอเค ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ก่อนอื่นเรา ต้อง สร้างตัวแปรขึ้นมาก่อนนะครับ ในการที่เราจะใช้ moving average เดี๋ยวนะ ผมเขียนไว้ละ เพื่อไม่เสียเวลานะครับ ก็สิ่งแรกที่เราต้องมี lot กับ take profit นะอันนี้ผมจะเขียนไปที่ EA ในส่วนของทองคำเนาะ lot ผมใส่ 0.1 ก่อนนะครับ lot ก็ int double double ก็คือตัวแปรที่สามารถเป็นทศนิยมได้ int ก็จะเป็นตัวแปรจำนวนเต็มนะครับ อันนี้นี่เป็นพื้นฐานแต่ไม่ต้องห่วงหรอกเขียนตามผมได้เลยนะครับสำหรับใครที่ไม่ถนัดเรื่องของเขียนโปรแกรมแต่เราเรียนรู้ได้นะครับ ต่อ หลังจากนั้นเราก็จะเก็บตัวแปรนะครับไว้ในส่วนของ ฟังก์ชัน on tick นะครับ จะใช้ฟังก์ชัน IMA ละ ทีนี้เราจะมีการเก็บค่าฟังก์ชัน IMA ขึ้นมานะครับ ก็เดี๋ยวจะมี 2 เส้นที่ผมบอกนะมี fast กับ slow fast MA 1 fast MA 2 slow MA 1 slow MA 2 slow ยังไง slow ก็เส้นที่ช้ากว่านะครับ fast ก็เส้นที่ไวกว่า ทีนี้ ก็ไปเอาฟังก์ชัน IMA มาแล้วเราก็เปลี่ยนค่าตรงกลางนะครับ ตามที่มันเขียนอธิบายว่า method อะไรนะครับ แล้วก็แท่งที่เท่าไหร่นี่แท่งที่ 1 นี่คือเป็นแท่งปัจจุบันนะครับ แล้ว slow ก็คือ เดี๋ยวเราต้องระบุนะครับว่า fast เนี่ยเราใช้แท่งเทียนที่จำนวนเท่าไหร่ slow เนี่ยใช้แท่งเทียนที่เท่าไหร่นะครับ และ method อ่ะมีอีกอันหนึ่งที่เราต้องระบุนะครับ เดี๋ยวนะผมเขียนไว้ละ อ่ะอันนี้คือ fast เราจะใช้ที่ 10 แท่ง slow เราจะใช้ที่ 30 แท่งนะครับ method เราใช้เป็น simple นะครับ ก็อย่างนี้ ส่วน มันจะแบ่งเป็นแท่งที่ 2 กับแท่งที่1แท่งที่ 1 และแท่งที่ 2 ก็คือล่าสุดนะครับ หลังจากนั้น พอเราเก็บ ค่าไว้ในตัวแปรนี้ละนะครับ เมื่ออันนี้ถ้าหากเรารันโปรแกรมมันจะได้แบบไหน เดี๋ยวลองรันดูอ่ะ มันจะได้ประมาณว่าถ้ามี ค่าไป ค่ามันเปลี่ยนนะครับ มันก็จะเก็บตัวแปร moving average ค่าอยู่ในส่วนของตัวแปรนี้นะครับ ทีนี้เราจะเข้าออเดอร์ยังไงนะครับ if เราก็จะไปใช้ในส่วนของฟังก์ชัน if else เนาะ อันนี้ ถ้าหากว่า fast m2 ก็คือ แท่งก่อนหน้านะครับ น้อยกว่า slow แท่งก่อนหน้า ก็คือเส้น slow เส้น fast เนี่ยอยู่ล่าง เส้น slow อยู่บน ทีนี้ แล้วมาดูอีก step หนึ่งก็คืออีกแท่งเทียนหนึ่งแท่งเทียนถัดมานะครับ ก็คือเส้น fast เนี่ยอยู่บนเส้น slow อยู่ล่างก็คือการตัดกัน เราจะเช็คว่ามันตัดขึ้นนะครับ อันนี้คือการเช็คตัดขึ้น เราจะ buy เนาะ แล้วจะ sell ก็สลับกันนะครับ ในการ sell เราจะสลับกัน แบบนี้ มาเดี๋ยวนะใส่เล็บก่อน ก็คืออันนี้เราจะเช็คว่า fast 2 อยู่ข้างบน fast slow อยู่ข้างล่าง แล้วก็มันก็ตัดลง fast 2 อยู่ล่าง fast slow อยู่บนนะครับ แท่งที่ 1 กับแท่งที่หลังก่อนหน้านั้นนะครับ ก็คือการแสดงการตัดกันตัดลงนะครับ อ่ะเราได้ฟังก์ชันนี้มาละ อีกนิดนึง เดี๋ยวเรายังไม่ได้เขียนการเข้าออเดอร์นะครับ เพราะว่าอันนี้แค่การเช็ค if เฉยๆนะครับ ว่าให้มันทำอะไร แต่ทีนี้ ถ้าเราให้มันรันแบบนี้ มันจะรันแบบเข้าออเดอร์รัวๆ เราจะต้องมีการเช็คว่า1 candle ทำแค่ ครั้งเดียวเท่านั้น เราจะเพิ่มฟังก์ชันตัวนี้เข้ามานะครับ มันก็จะเป็นการเทียบ เวลาของแท่ง candle ตัวนั้นว่า มันเคยเข้าแท่ง candle ตัวนั้นหรือยัง หรือท่านไม่ต้องใส่ตัวนี้ก็ได้ ท่านลองเอาไปรันดู แล้วมันจะมีการเข้าออเดอร์แบบติดกันขึ้นมาปั๊บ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 นะครับ ก็คือค่าเปลี่ยนทีนึงมันเข้าออเดอร์ทีนึง แต่ถ้าใส่ฟังก์ชันตัวนี้เข้าไปมันจะเช็ค ถ้าหากว่าแท่งเทียนที่มันเคยเข้าแล้วเนี่ย มันจะ ให้มันเท่ากันนะครับ แล้วก็ return ก็คือการ ไม่ต้องมา เข้าสูตรข้างล่างนะครับ ประมาณนี้เนาะ อันนี้สำหรับ เพื่อกันไม่ให้ออเดอร์มันซ้ำนะครับ โอเค เมื่อเราทำเสร็จแล้วเราจะไปออกออเดอร์นะครับ การออกออเดอร์จะต้องใช้ในส่วนของ order send นะครับ เดี๋ยวนะ ขอดู order send ก่อน กลับไปที่ MT4 my order send อันนี้คือการออกออเดอร์นะครับ order send มันก็จะบอกว่าระบุเหมือน IMA เลยนะครับ เมื่อใช้ฟังก์ชันนี้ก็จะมีการออกออเดอร์ให้เรา โดยการบอกล็อตบอก TP บอก SL อะไรเงี้ยนะ ก็เลือกใช้ฟังก์ชันตัวนี้มา เดี๋ยวผมจะเอามาใส่เลยนะครับ เอา buy ก่อนเนาะ buy ก่อน buy ก่อน ผมก็จะตั้ง SL เท่ากับเท่านี้ แล้วก็ buy TP เท่ากับเท่านี้นะครับ ISL ก็มาจากข้างบนเนาะ TP ก็มาจากข้างบนนะครับ หลังจากนั้น SL sell เหมือนกันนะครับ sell เพียงแค่เรา สลับการเขียน TP และ SL นะครับ จะใช้ในส่วนของราคา ask กับ bid เนาะ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น order sell นะครับ order buy ตรงนี้ lot แล้วก็เปลี่ยนราคานี้ bid price slip นะครับเอ๊ะ run น่าจะมีติด เรื่องของ TPSL เราต้องระบุให้มันก่อนเนาะ เดี๋ยวนะ ผมต้องระบุก่อน ระบุตัวแปรเพื่อระบุให้มันรู้ว่าตัวแปรที่เราใส่เป็น SL เนี่ยมันมีตัวตนนะครับ ถ้าเราไม่ระบุข้างบนเนี่ย double เนี่ยมันจะ error นะครับโอเค ใส่ด้วยนะครับ ทีนี้ติด slip plate slip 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 อันนี้ไม่มีไม่ได้ระบุนะครับ เราต้องระบุให้ด้วย เดี๋ยวนะ อ่ะ ใส่ข้างบน slip นะครับ ทีนี้น่าจะหมด error น่าจะหมดละอ่ะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ EA ผมจะใช้ EA fast 10 แล้วก็ slow 30 แล้วก็ให้ มัน run ออกออเดอร์ดู น่าจะประมาณนี้ น่าจะได้แล้วนะ ผมว่า ไม่น่ามีอะไรผิดพลาด save ครับ แล้วก็ compile นะครับ ลองเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมจะเขียนโค้ดไว้ในใต้คอมเมนต์นะ แล้วก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ โอเค จากนั้นกลับไปที่ Meta Editor เออไม่ใช่ MT4 เรานะครับ อันนี้เป็นบัญชี demo นะครับ อย่าตกใจนะครับ ก็ไปที่เดี๋ยวนะ มันให้กดอะไรวะ นี่ Ctrl R หรือว่ากดตรงนี้นะครับ มันจะมีเครื่องมือตัวหนึ่งที่เรียกว่าการ back test ออกมา ผมขอปิด ตัวนั้นออกไปก่อนนะครับ ทีนี้ให้เรา ทำการ1เนาะเลือก EA ที่เราต้องการทำการ test แล้วก็คู่เงินเราผมเรียกเป็นทองนะเพราะว่าผมเขียนมาสำหรับทองนี้ f tick นะครับ ติ๊กตรงนี้ use date หรือว่าไม่ use ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะดึงข้อมูลมาเยอะค่อนข้างเยอะหน่อย มันจะใช้เวลานานนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่า EA มัน run เนี่ย เราอยากให้มัน run แบบให้เห็นภาพด้วยก็ติ๊ก Visual Mode แค่นี้เรียก time frame ที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ Space ก็ใส่ current หรือท่านอยากจะเปลี่ยน Space ก็ได้ ดังนั้นกด start หลังจากที่เขียน EA เสร็จแล้วกด start เลย ไป รอให้มัน run สักครู่ครับ โอเค ตอนนี้ EA เรา run ละ ดูจากตัวเลขนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวผมขอใส่ moving average ไปก่อนนะครับ ไม่เห็น ไม่งั้นไม่เห็น moving average 30 กับ 10 เนาะ เปลี่ยนสีด้วย สีเขียว สีเขียว อ่ะ ตอนนี้มันยังไม่ตัดนะครับขึ้นแล้วทีนี้เราจะเร่งความเร็วนะครับโดยการขยับตรงเล่นนี่ เห็นไหมพอมันตัดขึ้นมันก็ buy นะครับ พอมันตัดลง มันก็ sell เห็นป่ะ เดี๋ยวเราลองให้มัน run ไปยาวๆเลยแล้วกัน ประมาณนี้นะครับมันก็จะทำตามเงื่อนไขที่เราเขียนขึ้นมาเนาะไม่ยากเลยนะครับลองเอาไปใช้กันนะเดี๋ยวดูว่าผลประกอบการจะเป็นอย่างใดนะครับ <laughs> โอเคก็มีการได้กำไรอยู่แล้วเนี่ยได้ปะ โอเคหมดละ ถ้าท่านเอาไปรันที่ช่วงเวลา6อะไรเนี่ยวันที่1นะครับถึงวันที่12เดือนนี้เดือน มกราคม2026นะครับท่านก็จะได้ กำไร <laughs> อันนี้ได้กำไรจริงๆนะแต่อันนี้มันคงไม่สามารถชนะ ทุกตลาดทุกระยะเวลาตลาดครับต้องเลือกในส่วนของให้มันรันนะครับ ผมเคยลองแล้วมันไม่ชนะจริงๆเราต้องเลือกเวลาในการรันของจุดที่เราต้องเข้านะครับก็มาดู result กัน มันก็จะบอกว่าออกออเดอร์อะไรไปบ้าง TP ไหมหรือว่าโดน stop loss หรือยังไงนะครับก็บอกหมด หรือไปดูกราฟว่าเราได้กำไรเท่าไหร่นี่ได้กำไรประมาณ 933 นะครับแล้วก็มาบอกว่าดอดาวเท่าไหร่ maximum เท่าไหร่ ก็บอกหมดนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันเอา นะครับสำหรับการเขียน EA วันนี้น่าจะ ประมาณนี้ท่านก็ลองไปเล่นดูเนาะว่าจะปรับ อะไรนะปรับ stop loss หรือ take profit เท่าไหร่หรือว่า lot เท่าไหร่ก็สามารถเล่นได้นะครับ ก็ในการต่อยอดท่านก็อาจจะเอาไปเขียนพวก EA 3 เส้นตัดกันหรือ เอาไปใช้บอกเทรนเมื่อท่านไม่อยู่จออะไรเงี้ยนะก็คือให้มันแจ้งไปที่มือถือท่านได้เหมือนกัน นะครับ ก็ ลองเอาไปใช้กันสำหรับการบ้านก็เดี๋ยวฝากให้ไปเขียน3เส้นดูนะครับ3เส้นตัด3เส้นใช้ EA 3 เส้นเพื่อเข้าออเดอร์ดูนะครับอ่ะลองไปเขียนกันดูนะครับฝากการบ้านไว้ด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมก็พูดติดๆขัดๆนะครับมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างอย่าถือสากันเลยนะครับแค่เป็นการเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับก็วันนี้น่าจะมีประมาณนี้สำหรับท่านไหนที่คิดว่ามีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ก็ฝากคอมเมนต์หน่อยนะครับมีคำถามก็ฝากคอมเมนต์มีอะไรก็แชร์ให้ผมหน่อยนะครับกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับสำหรับวันนี้น่าจะหมดแล้ว ผมจะขออนุญาตไปก่อนแล้วนะครับไปเจอกันใหม่ใน EP 3 เนาะเดี๋ยวเราไปทำ EA ตัวถัดไปนะครับวันนี้ ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ